สวัสดีครับไลฟ์นี้10นาทีนะครับวันนี้ EP ที่73แล้วครับ ขออนุญาตแชร์ไลฟ์อนุญาตแชร์ไลฟ์อนุญาตแชร์ไลฟ์ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามานะครับวันนี้ ไลฟ์นี้10นาทีพอนะครับวันนี้ขึ้นหนังสือเล่มใหม่ละนะครับเมื่อวาน The Psychology of Selling นะครับขายด้วยจิตวิทยาจบไปละนะครับโดยคุณ Brian Tracy หนังสือเล่มนั้นดีนะครับถ้าใครจะจับตลาด ออนไลน์จับตลาดออฟไลน์เอาง่ายๆ ใครต้องการทำธุรกิจนะครับแล้วเกี่ยวข้องกับการ พูดคุยกับผู้คนหรือการนำเสนออะไรบางอย่างเสนอไอเดียเสนอความคิด หรือแม้แต่งานขายเนี่ยหนังสือเล่มนั้นดีมากๆเลยนะครับผมแนะนำนะถ้ามีโอกาสลองหามาอ่านนะครับ The Psychology of Selling นะครับขายด้วยจิตวิทยาโดยคุณ Brian Tracy นะครับ อ่านจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แชร์มาหลายๆ EP ละจน EP นี้ EP ที่73ละ นะครับก็ขึ้นหนังสือเล่มใหม่นะครับขึ้นหนังสือเล่มใหม่ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับใครสนใจตลาดออนไลน์นะครับใครอยากที่จะจับตลาดออนไลน์ อยากที่จะสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมว่า มันทุกวันนี้โลกมันเปิดขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับคน ไม่รู้คนอื่นเป็นไหมแต่ผมเป็นคนหนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าเวลา ซื้อของในโลกออนไลน์เนี่ยถ้าเราซื้อกับ แพลตฟอร์มที่มันไว้ใจได้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมมั่นใจกว่ายังไงไม่รู้ เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้พอเดินไปเดินซื้อของตามห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ย พอไปจับขึ้นมาดูราคาปุ๊บไม่แน่ใจว่าแบบเอ๊ะไอราคานี้มันโอเคไหมมีของที่ ของแบบเดียวกันราคาถูกกว่านี้ไหม ขอบคุณน้องแนนมากๆครับขอบคุณน้องแนนมากๆเลยครับนะฉะนั้นผมมาเป็นคนหนึ่งเลยแหละซึ่งกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ กังวลใจเวลาไปซื้อของจริงๆในห้างจริงๆในร้านจริงๆอะไรเงี้ยแต่พอมาซื้อในโลกออนไลน์กลับรู้สึกว่าเราเช็คได้เราดู feedback ได้เราดูเจ้าไหนว่าเป็น Official เราดูอันไหนว่าเป็นของแท้ไหมโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยรู้สึกเรามีทางเลือกมากขึ้นนะครับก็ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะ <laughs> ผมก็รู้สึกว่าในขณะที่ตอนสมัยก่อนโลกออนไลน์เนี่ยคนไม่ค่อยไว้ใจนะจะซื้อของจากโลกออนไลน์นี่ต้องเช็คแล้วเช็คอีกอะไรประมาณนี้นะครับแต่ปัจจุบันนี้กลับกันนะใครเป็นแบบนี้บ้างเอ่ย <laughs> โอเค ก็ไลฟ์นี้10นาทีนะครับเหมือนเดิมตามกติกาผมก็จะจับเวลานะครับ ก็จะจับเวลา10นาทีพอนะครับวันนี้อย่างที่บอกนะครับขึ้นต้นหนังสือเล่มใหม่ละหนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Invisible Influence นะครับ ภาษาไทยตั้งชื่อว่ามองเห็นพลังล่องหนที่ควบคุมจิตใจคนนะครับมองเห็นพลังล่องหนที่ควบคุมจิตใจคน ซึ่งคำว่า influence เนี่ย แปลว่าแบบมีอิทธิพลต่ออะไรประมาณนี้นะครับอย่างเช่น influencer อย่างเงี้ยคือผู้ที่มีอิทธิพลต่อเรื่องบางเรื่องอะไรประมาณนี้เราจะได้ยินคำว่า influencer บ่อยมากขึ้นนะครับเพราะว่าตลาดออนไลน์มีผลมากขึ้น แล้วก็คนที่ เขาอาจจะเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในบางเรื่องอะไรเงี้ยเวลาเขามารีวิวเวลาเขามาแนะนำอะไรบางอย่างเนี่ยคนก็มักจะฟังนะครับคนก็มักจะเชื่อถือคนก็มักจะอยากลองตามอะไรประมาณนี้เขาก็เลยกลายเป็นผู้ที่มีอิทธิพลต่อเรื่องนั้นๆต่อด้านนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราคงเคยเห็นคนที่แบบ ไปรีวิวอาหารร้านนั้นร้านนี้นะแล้วคนก็แห่กันไปกินตามอะไรประมาณนี้แสดงว่าเขาก็มีเป็นผู้มีอิทธิพลทางด้านเรื่องของอาหารอะไรประมาณนี้ เราคงเคยเห็น คนที่รีวิวพวกผลิตภัณฑ์สกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วคนก็ไปใช้เพราะว่า เขาบอกอย่างนี้ครับเขาบอกว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไป คนไม่ค่อยเชื่อถือเรื่องของโฆษณาละ นะครับการลงโฆษณาการจ้างพรีเซนเตอร์การจ้างดารามาโฆษณาสินค้าเนี่ยคนเชื่อถือน้อยลงเพราะว่า อย่างแรกเลย ก็เขาก็มีความเชื่อว่าไม่ได้ใช้จริงนะครับรับเงินมาแล้วก็พูดตามบทตามนั้นฉะนั้นก็ไม่แน่หรอกว่าไอ้นี่มันจะดีจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับฉะนั้น พอมีคนที่ใช้จริงนะครับเริ่มต้นออกมาพูดมาแนะนำแล้วยิ่งถ้าคนนั้นเขารีวิวได้ดีรีวิวได้ ตรงไปตรงมานะครับไม่ได้เชียร์แบบสุดใจขาดดิ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วพอมีใครไปใช้ตามแล้วรู้สึกว่ามันก็ดีจริงๆอะไรเงี้ยอันนี้แหละนะครับมันก็จะทำให้ ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยจะมีบทบาทมากขึ้นนะครับแล้วพออินฟลูเอนเซอร์คนนั้นเนี่ย มีบทบาทมีคนติดตามเยอะ พูดแล้วใครก็ฟังใครก็เชื่อใครก็ไปใช้ตามเนี่ยมันก็จะเริ่มมีแบรนด์สินค้าเข้ามาติดต่ออินฟลูเอนเซอร์คนนั้นนะครับว่าให้ช่วยรีวิวให้หน่อยนะครับ รีวิวแบบแท้จริงเลยก็ได้รีวิวแบบ ตามความเป็นจริงเลยก็ได้โน่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้น มันก็เลยกลายเป็นอาชีพขึ้นมาเราก็เลยเห็นอาชีพอินฟลูเอนเซอร์ นะครับขึ้นมาเฉยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยมีคนเอาของมาให้ใช้ใช้เราก็พูดตามที่เรารู้สึกตามที่เราเป็นแบบนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอาชีพที่ ผมว่ามัน ก็ดีนะมันก็ทำให้รู้สึกว่า สามารถที่จะเอาความคิดเห็นของเรา บอกให้คนอื่นแล้วคนอื่นเห็นแล้วก็ชอบก็ใช้ตามอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นหนังสือเล่มนี้เนี่ยค่อนข้างเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยโดยเขาอธิบายถึงหลักจิตวิทยาพื้นฐานของคนแล้วกันนะครับว่าทำไม ถึงมีพลังลึกลับบางอย่างที่เรามองไม่เห็นนะครับซึ่งมันสามารถจะชี้นำเราได้ฉะนั้นในทางกลับกันถ้าเราเข้าใจถึงบทบาทของพลังลึกลับอันนี้ได้เนี่ยเราก็อาจจะสามารถ ชี้นำคนอื่นหรือชักจูงคนอื่นให้มีความคิดคล้อยตามเราก็ได้เหมือนกันนะครับมันก็เลยเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ผมก็รู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะเอามาเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับ มันมีเรื่องหนึ่งเขาบอกอย่างนี้ครับ วิธีคิดแรกของเรานะเวลาเราถาม ตัวเราเองแล้วกันนะครับหรือไปถามคนที่เราสนิทมากๆเนี่ยว่า เขาคิดว่าการตัดสินใจในเรื่องต่างๆในชีวิตของเขาเนี่ย ไม่ว่าเรื่องเล็กไม่ว่าเรื่องใหญ่เนี่ยคิดว่า มีผลจากอะไรนะครับ หลายๆคนก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาพิจารณาด้วยตัวเขาเองยกตัวอย่างเช่น เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเราเลือกซื้อ เสื้อผ้าอย่างไรนะครับหลายคนก็บอกเขารู้สึกว่าเขาชอบเขาใส่แล้วเขามั่นใจเขารู้สึกว่าเขาได้เลือกเสื้อผ้าอย่างเหมาะสมด้วยตัวเขาเองนะครับ หรือแม้แต่เรื่องใหญ่ๆอย่างเช่น การเลือกคู่ครองในชีวิตอย่างเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นคนตัดสินใจเองในอดีตมันชัดเจนตรงที่ว่า มีคุณพ่อคุณแม่เลือกให้ที่เราเรียกว่าคลุมถุงชนในอดีตมันเป็นแบบนั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยเอ้ยฉันตัดสินใจเลือกมาเอง ผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้ฉันเลือกมาเองนะฉัน เปรียบเทียบ วิเคราะห์ไตร่ตรองอะไรหลายๆอย่างทดสอบโน่นนี่นั่นแล้วฉันก็มั่นใจว่าคนนี้เป็นคนที่เข้ากันได้ดีกับฉันที่สุดประมาณนี้นะครับฉะนั้น สังเกตไหมว่าจริงๆเรารู้สึกว่าเราเลือกเองเราเป็นคนที่ กุมชะตาชีวิตตัวเราเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆเช่นการแต่งตัวการเลือกอาหารการกิน การเลือกเสื้อผ้าการเลือกของใช้การเลือกโทรศัพท์การเลือกคู่ครองการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างเรารู้สึกว่าเราอะคิดเองเลือกเองตัดสินใจเองนะครับแต่ผู้เขียนบอกว่างานวิจัย บอกว่าไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันส่งผลต่อการตัดสินใจของเราโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวนะครับมันเป็นการชี้นำบางอย่างนะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้แหละจะค่อยๆมาเปิดเผยเรื่องราวเหล่านี้ให้เราทราบนะครับอันนี้เป็นบทนำเฉยๆนะครับ ฉะนั้นเขาก็บอกว่าผู้เขียนบอกว่าทำไมล่ะทำไมคนถึงเวลาเราไปถามเขาอะ สวัสดีครับท่านผอ.สวัสดีครับ <laughs> ทำไมเวลาเราไปถามเขาว่า เขาอะทำไมถึงไม่ได้ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับคนส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกว่า ถ้าเราบอกว่าหรือเรายอมรับว่าเราไม่ได้ตัดสินใจด้วยตัวเองมีอะไรบางอย่างชี้นำเราเนี่ยเราจะรู้สึกผิด นะครับเพราะเราจะรู้สึกเหมือนเราไม่เป็นอิสระเราไม่คิดได้ด้วยตัวเองหรอโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผู้เขียนก็บอกว่า ของบางอย่างการตัดสินใจบางอย่างมันเป็นการตัดสินใจที่ดีนะการตัดสินใจที่ถูกนะ ก็ไม่แปลกนี่ที่เราจะบอกว่าเอ้ยเราก็ตัดสินใจตามเขาอะเพราะว่ามันเป็นการเลือกที่ถูกการเลือกสิ่งที่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ยอมรับอยู่ดีว่า เราเลือกตามคนอื่น มีบางอย่าง <laughs> สวัสดีครับท่านผอ.สวัสดีครับ เราเลือกตาม คนอื่นบางอย่างมีบางอย่างทำให้เราเลือกแล้วกันนะครับผู้เขียนบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาเลือกด้วยตัวเองเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่ามันมีพลังลึกลับบางอย่างนะครับที่มันกำลังควบคุมเราอยู่ นะครับก็เลยมีงานวิจัยมีการทำงานวิจัยออกแบบงานวิจัยมานะครับผู้เขียนก็เล่าว่า เขาเนี่ย แจกแบบสอบถามคือ ตะเวนขับรถไปตามถนนนะครับแล้วก็เอาแบบสอบถามเนี่ยไปเสียบไว้หน้ากระจกรถนะครับเขาเลือกรถยนต์ยี่ห้อ BMW นะครับก็เอาแบบสอบถามเนี่ยไปวางไว้หน้ากระจกรถเอาปัดน้ำฝนหนีบเอาไว้นะครับ คำถามในแบบสอบถามนั้นเนี่ยถามทำนองว่า ทำไม คุณถึงเลือกรถยนต์เลือกซื้อรถยนต์ยี่ห้อนี้ นะครับ อะไรเป็นแรงบันดาลใจอะไรทำให้คุณตัดสินใจคุณคิดด้วยตัวเองหรือเปล่าโน่นนี่นั่นนะครับเสร็จแล้วก็ถามว่าคุณรู้จักใคร เพื่อนสนิท คนใกล้ตัวคนใกล้ชิดคนในครอบครัวใครคุณรู้จักใครที่ขับรถยี่ห้อนี้ เหมือนกันกับคุณไหมนะครับ ถ้ารู้ คุณคิดว่าการตัดสินใจของคนคนนั้นเนี่ย มีผลในเรื่องของสถานะทางสังคมมีผลกับเขาไหมเช่นรู้สึกว่าขับรถยี่ห้อ BMW แล้วดูดีดูเท่ สังคมยอมรับในสายตาของคนทั่วไปรู้สึกว่ารถยนต์ยี่ห้อนี้โอเคอะไรประมาณนี้คิดว่าไอ้ปัจจัยต่างๆเหล่านี้มีผลกับเขาไหม พอได้รับแบบสอบถามกลับมาเนี่ยตอบกลับมาเนี่ย เจ้าของรถส่วนใหญ่นะครับตอบว่าคนที่เขารู้จัก ที่ซื้อรถ BMW ขับรถ BMW เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยการตัดสินใจ นั้นๆเนี่ยสถานะทางสังคมมีผลหมด 100% เลยนะครับขับรถเพราะว่าอยากจะรู้สึกว่าอยากจะดูดีขับรถ เพราะรู้สึกว่ามันจะดูเท่ ยี่ห้อนี้มันจะดูเท่โน่นนี่นั่นประมาณนี้ก็มองพอเวลามองคนอื่นรู้สึกว่ามีผล นะครับมีบางสิ่งบางอย่าง หรือสถานะทางสังคมบางอย่างขับเคลื่อนให้คนนั้นตัดสินใจซื้อรถ แต่พอเป็นคำถามที่ถามตัวเราเองว่าแล้วตัวเราล่ะเราเลือกซื้อรถ BMW เพราะ สถานะทางสังคมหรือเราอยากดูเท่หรือเรารู้สึกว่ามันดีไหมคำตอบกลับเป็นศูนย์นะครับ เจ้าของรถกลับไม่ยอมรับว่าตัวเองซื้อเพราะว่าอยากดูดีแต่พูดถึงเรื่องของสมรรถนะพูดถึงเรื่องของเหตุผลพูดถึงเรื่องของอะไรที่มัน ดูสมเหตุสมผลเนี่ยนึกออกไหมนะครับฉะนั้น ผู้เขียนก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมล่ะ ทำไมเวลาที่เขามองคนอื่นซึ่งใช้รถยี่ห้อเดียวกันกับเขาเนี่ยเขาถึงมองว่าคนนั้นน่ะตัดสินใจเพราะว่าสถานะทางสังคมมีผล แต่ทำไมพอตัวเองถามว่าทำไมถึงซื้อรถกลับบอกว่าสถานะทางสังคมไม่มีผลตัดสินใจด้วย ขอบคุณครับน้องนาขอบคุณหมดเวลาแล้ว โอเค ทำไมกับตัวเองถึงรู้สึกว่าสถานะทางสังคมหรือแรงกดดันจากคนอื่นหรือพลังลึกลับอย่างอื่นไม่มีผลกับตัวเราเราเลือกด้วยตัวเราเองนะครับพอ ทำแบบทดสอบอันนี้เนี่ยผู้เขียนก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย มนุษย์นะครับการตัดสินใจของเราเนี่ยมีพลังลึกลับบางอย่างนะครับที่ควบคุมการตัดสินใจ ของเราโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวผู้เขียนก็เลย เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สนใจเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับแล้วก็เข้ามาศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังจนเป็นที่มาของหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วก็ผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่าแค่บทนำก็น่าสนใจแล้วนะ <laughs> แล้วก็เขาก็จะมีแตกหลายๆเรื่องหลายๆราวเข้าไปขอบคุณมากครับน้องตุ๊กตาครับน้องนาน้องตุ๊กตาหินนะครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับน้องโอสวัสดีครับ โหกระหน่ำมากขอบคุณมากตุ๊กตา <laughs> ขอบคุณมากนะพอแล้ว <laughs> ขอบคุณมากๆพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวไปละ <laughs> เดี๋ยวไว้ตั้ง treasure ก่อนเดี๋ยวตั้ง treasure คนเดียวก็ตั้งได้นี่นาทำไมเราก็ไม่ต้องรอคนอื่นสิอ่ะงั้นตั้ง treasure คืนกำไรก่อนคืนกำไร แป๊บหนึ่งนะ โอเค เล่นๆสนุกสนุกนะครับขำๆ ชดา อ่ะ ก็วันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาแบ่งปันกันนะครับบทนำของหนังสือเรื่องของ Invisible Influence นะครับ มองเห็นพลังล่องหนที่ควบคุมจิตใจคนนะผมว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะสนุกทีเดียวแหละนะครับเขียนโดยคุณ โจนาเบอร์เกอร์นะครับโจนาเบอร์เกอร์นะครับ แล้วเดี๋ยวเป็นยังไงต่อไปผมยังไม่เคยอ่านหนังสือของเขาเลยนะอันนี้เป็นเล่มแรกที่อ่านหนังสือที่เขาเขียนนะครับเดี๋ยวจะลองมาดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับโอเค เดี๋ยวทักทายเพื่อนๆดีกว่า เห็นท่านผอ.มาเมื่อกี้ ท่านผอ.นิดอยู่ที่อุบลใช่ไหมรู้สึกว่า เมื่อสักครู่นี้ตอนทำรายการกันอยู่ที่อุบลนะครับ สวัสดีครับน้องนุ่มนะน้องนุ่มน้องนา น้องโอ โห แฮ่ผอ.นิดบอกว่าใช่ครับผอ.นิดสุดยอดเลยอ่ะผมเห็นไป สมัยก่อนเราเรียกว่าฮับนะไปทำฮับที่อุบลนะครับคนเต็มเลยมานั่งดูรายการกันนะครับสุดยอดมากๆชื่นชมมากๆเลยท่านผอ.มาปุ๊บหมดปั๊บ <laughs> คืออะไรอะ อะไรหมดเอ่ย เรื่องราวที่แบ่งปันเหรอเรื่องเล่าเหรอ โอเค ขอบคุณมากครับมีคนติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมลงไลฟ์ผมไปกดติดตามกลับนะครับ โอเค ใกล้ละใกล้ละอีก10 15 วิ14 วินะครับ วันนี้น้องอั้นไม่เข้ามาสงสัยนอนหลับอยู่ ขอบคุณน้องแนนเช่นกันนะครับ โอเค อาจจะเปิดได้ละ ได้กันไหมครับได้ Treasure Box กันไหมเอ่ย ได้กี่เหรียญกันเอ่ย โหขอบคุณมากครับท่านผอ.ขอบคุณมากมากครับ ท่านผอ.ไลฟ์บ้างไหมครับปกติขอบคุณมากครับคุณจุ้ยอ๋อขอบคุณครับหัวใจส้มขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณท่านผอ.ครับพอแล้วครับขอบคุณมากมากเลยครับ <laughs> ปกติผอ.นิดไลฟ์บ้างไหมครับไลฟ์ TikTok บ้างไหมเอ่ยถ้าไลฟ์ผมจะไปดูบ้าง <laughs> ไลฟ์ปกติไลฟ์เวลาไหนวันไหนยังไงบ้างครับโปรโมทได้เลยนะเผื่อเพื่อนๆจะไปตาม ไลฟ์นะผอ.นิดนะครับ ไลฟ์เวลาไหนบ้างครับท่านผอ.
โอเค เดี๋ยวรอท่านผอ.ตอบก่อนโอเค3วันนี้หยุดมาอุบลอ๋อเลยไม่ได้ไลฟ์เหรอครับ โอเค เดินทางปลอดภัยนะครับเดินทางปลอดภัย คุณจุ้ยก็มา ดึกๆเหมือนกันนะครับปกติเวลา สองทุ่มครึ่ง อ๋อ พอไลฟ์ สองทุ่มครึ่ง เหรอครับ สองทุ่มครึ่ง ผม อาจจะได้ชนกัน <laughs> อาจจะได้ชนกันผมมีทำราว6 step กับน้องๆครับ น้องออนน้องเบลน้องอุอะไรประมาณนี้นะครับประมาณก็เริ่มต้น สองทุ่มนี่แหละนะครับกว่าจะ ไปถึงช่วงไลฟ์ก็น่าจะ สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มสี่สิบ ประมาณนั้นนะครับน่าจะได้ไลฟ์กัน พี่ลบหนาวไหมคะฮ่าฮ่าฮ่าไม่หนาวเลยร้อนชะมัดโคตร <laughs> พูดโทษทีร้อนชะมัดแล้วกันร้อนร้อนมากช่วงนี้แบบแป๊บเดียว พอเข้ากุมภาปุ๊บ หน้าหนาวไปแล้วหายไปเลยแต่เห็นเมื่อสักครู่นี้อยู่ในรายการ คุณเอนะเขาอยู่เชียงใหม่เขายังใส่เสื้อกันหนาวอยู่เลยเขาบอกเชียงใหม่ยังอากาศเย็นอยู่โหดีชะมัด นะครับน่าจะดีน่าจะดี ควรถอดเสื้ออีกตัว <laughs> เดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนค่อยถอด โอเค งั้นก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ่ะงั้น อ้อโปรโมทนิดนึงละกันนะครับโปรโมทนิดนึงไหนๆก็ไหนๆละวันเสาร์นะครับวันเสาร์จะมี สัมมนานะครับสัมมนาจัดที่ออฟฟิศนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับการดูแลสุขภาพ ในเชิงของ ภาวะดื้ออินซูลินละกันนะครับเอาง่ายๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนต้องยอมรับว่าในปัจจุบันนี้ปัญหาสุขภาพของคนแทบจะ เกือบ 100% เลยแหละผมว่าอยู่ที่โรคเรื้อรังไม่ติดต่อก็คือโรคที่มันไม่มีเชื้อโรคทั้งหลายนะครับก่อนหน้านี้สัก 3-4 ปีถอยหลังไปเมื่ออาจจะเรากังวลใจกับเรื่องของโรคโควิดอย่างเงี้ย โรคโควิดมันก็มีเชื้อโรคใช่ไหมครับมันก็จะมีเป็นเชื้อไวรัสโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหรือในอดีตย้อนไปมากๆเลยแล้วก็อาจจะมีเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้คนติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตอาจจะมี เชื้อโรคต่างๆมากมายอะไรประมาณนี้นะครับแต่ในจุดปัจจุบันเนี้ย WHO บอกว่า 80% ของคนที่เสียชีวิตบนโลกนี้เสียชีวิตจากโรค NCD หรือโรคเรื้อรังไม่ติดต่อทั้งหลายนะครับฉะนั้น เราช่วยคน 80% บนโลกนี้ได้ด้วยการเติมความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคเรื้อรังไม่ติดต่อนะครับวันเสาร์นี้ก็จะมี บุคลากรทางการแพทย์นะครับ3ท่านนะครับมาให้ความรู้ในเรื่องนี้นะครับใครสนใจก็ทักถามมาละกันนะครับโอเค ผมเองมีโอกาสได้แจมนิดนึงนะครับได้แจมนิดนึงได้ ตอนที่เขาจบแล้ว <laughs> เขาพูดกันจบหมดแล้วอะไรเงี้ยผมก็อาจจะได้ขึ้นไปพูดในเรื่องของ แล้วเราจะสื่อสาร ความรู้เหล่านี้เพื่อช่วยเหลือคนอย่างไรนะครับจะมาทำเป็นคอนเทนต์ ช่วยคนหรือโปรโมทบน TikTok อย่างไรนะครับที่จะทำให้ ได้องค์ความรู้มาละนะครับมีเครื่องมือละนะครับจะสื่อสารเรื่องนี้ไปอย่างไรนะครับเพื่อช่วยคนเพื่อที่ทำให้เราเองสามารถสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางได้ด้วยโน่นนี่นั่นผมก็จะไปส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งในวันเสาร์นะครับฉะนั้นถ้าใครสนใจเรื่องนี้นะครับก็ ติดต่อมาแล้วกันนะครับทักมาแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านมากขอบคุณท่านผอ.มากขอบคุณน้องนาขอบคุณ น้องโอนะครับ คุณจุ้ยนะครับคุณจุ้ยทักมาแว็บหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ ใครอีกน้องแนน ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรา น้องโอ มีคน follow ผมด้วยนะเดี๋ยวผมไปตามกลับนะครับท่านผอ. follow ผมด้วยเดี๋ยวผมไปตามกลับนะครับโอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้ไลฟ์นี้10 นาทีพอ EP ที่73นะครับสวัสดีครับ